ที่หน้าบ้านของชีนะคะ ก็ตอนนี้น่าจะ มาจัดของกันอยู่พี่พลอยยังไม่ย้ายเข้าบ้านใหม่ บ้านใหม่ที่เป็นบ้านเดิม บ้านเดิมที่ renovate มาสี่ห้าปี หลอกเขามา โดยที่มีสมาชิก
รู้เลยว่าเป็นคนไม่นอนดึกกัน เลยค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยค่ะหนูมีความสุขด้วยสุขภาพแข็งแรงค่ะเพียง
ไปช่วยป๊าป๊าพลอยเป่า
อ่ะ
ช่วยป๊าป๊าพลอยเป่า
อ่ะ
อวยพรเร็วอวยพร
อ่ะแม่เป่าอะไร
อวยพรพลอยเร็วอวยพรอวยพร
แม่ อุ้ยพี่ ป๊าป๊าเองดีกว่าลูก คุณคะ เทคนิคคือไม่ต้องเลือกให้เหนื่อยค่ะแค่เบิก แค่เบิกก็พอ
ขนลุก
Happy วันเกิดอายุสี่สิบค่ะ นับเองนับกันเอง
โอ้โห
เด็กกินค่ะ เด็กค่ะ ไม่มีส่วนร่วม ดอกไม้ ให้ทุกคนที่มาเยือนบ้านหลังนี้ ขอให้ จริงๆแล้วไม่ใช่เครปเป็นดอกไม้ บ๊ายบายบ๊ายบายจอดรถไกลเชียวกลัว surprised แตก
ยังไม่ถึงบ้านเลย
จอดสักไกลเชียว
ค่ะที่หน้าบ้านของชีนะคะ ก็ตอนนี้น่าจะ มาจัดของกันอยู่พี่พลอยยังไม่ย้ายเข้าบ้านใหม่ บ้านใหม่ที่เป็นบ้านเดิม บ้านเดิมที่ renovate มาสี่ห้าปี หลอกเขามา โดยที่
คุณคะ เทคนิคคือไม่ต้องเลือกให้เหนื่อยค่ะ
ยัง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 ไม่จุดยังไม่จุดโอ้ยเอามาเขาถือค่ะนี่นะคะเรากำลังมา surprised วันเกิดพี่พลอยค่ะ ที่หน้าบ้านของชีนะคะ ก็ตอนนี้น่าจะ มาจัดของกันอยู่พี่พลอยยังไม่ย้ายเข้าบ้านใหม่ บ้านใหม่ที่เป็นบ้านเดิมบ้านเดิมที่ renovate มาสี่ห้าปี โดยที่มีสมาชิก กำลังเตรียม
เลยค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยค่ะหนูมีความสุขด้วยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่
ไม่ใช่ป๊าป๊าพลอยบอกเก
แม่พรอุ้ย ป๊าป๊าเองดีกว่าลูก
ขอมีความสุข
ไปไปมีเรื่องอะไรมาลูก
เรื่องตอนแรกจะมาเร็วกว่านี้นะเกมไปโรงพยาบาล
ไปทำอะไรมาลูกโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขวัญวันเกิดค่ะยังเปิดดูเลยไหม
พี่พลอยพี่พลอยค่ะแบบนี้เราไม่ได้ลงแบบทำสิ่งได้เลย คุณคะเทคนิคคือไม่ต้องเลือกให้เหนื่อยค่ะแค่เบิก แค่เบิกก็พอ
ลุก happy นะคะสี่สิบค่ะ
นับเองนับเองโอ้โห เด็กค่ะ เด็กค่ะ ปังไม่ไหวลูก
เอาเอาเข่าลงด้วย
เอางี้ดีกว่า
เกมนั่งทับแขน
คอนโทรไม่ถูกว่าจะควบคุมคุณภาพลูกยังไง
หนึ่งสองสาม
แม่มองกล้องแม่มองกล้อง
เอาแขนแม่ก่อนเอาแขนแม่ก่อนเอาแขนแม่
มันรูปเป็นยังไง
ที่คอมันที่คอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนึ่งสองสาม
รักมาก รักไม่ไหว เอาตังค์มาดิ
พูดเลยบ้านนี้ของป๊าป๊าหมดรักใคร
มันได้ประมาณนึง
เออเอามาลูก เด็กมันรู้จักโต ของขวัญตอบแทนขอมอบดอกไม้ ให้ทุกคนที่มาเยือนบ้านหลังนี้ ขอให้จริงๆแล้วไม่ใช่เครปเป็นดอกไม้ โอเคค่ะให้แม่เลือกก่อนเพราะว่ารู้ว่าแม่เป็นคนถอดเงิน
ไม่มีการกระซิบบอก
สีชมพูเหรอ
โอเค เกมเลือกแกสีอะไร
เกมเลือก
สีฟ้าแน่นอนเกมชอบสีอะไรแม่นั่น
โอเค อ่ะเบลล่า
ไม่น่าหรอ
อ่ะโอ
แล้วสีม่วง
เฮ้ย
เบลล่าอ่ะ
ไม่ได้ชอบสีม่วงอ่ะ
สีม่วง
สีม่วงอะไร แม่อยู่สีม่วงไป
โอเค สีเหลืองอ่ะ โอเคของ อ่ะอันนี้โบนัสการเป็นแม่
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
สติ๊กเกอร์พี่
เอาทุกอย่างเลยเหรอ
สติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์แพงเหรอ
อ๋อ
โอ้ยชอบกัน จริงจังว่ะ ไม่ได้ไหนเลือกเลือก ฉลาดไหมที่บอกให้ผม
ใช่
ขอขอบพระคุณพลอยพลอยกับเบลทุกคนนะคะ ที่ติดตามและให้การสนับสนุนดิฉัน และก็น้องเบลล่ามาโดยตลอด ไฟตกเหรอคะ
ได้ได้ค่ะได้
โอเคค่ะคือรบกวนแอดมินใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ยังไม่ได้อวยพรมา ขอให้ทุกคนอวยพรและให้พรนั้นกลับไปถึงพวกคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
Happy birthday คุณพลอย
ร้อนเนาะ
อ๋อจะแจกเงินเพจเหรอคะไม่เพจเหรอ
ยังไม่สะดวก ยังไม่สะดวก
เป็นค่ะ
ไปปล้น
สะอาดไหมคะ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้ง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 